ตอบ Comment คลิปนี้นะครับมีผู้ชมสอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าอยากจะสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้ และก็ลงไปนอกรถล็อครถจากภายนอกทำได้หรือเปล่านะครับนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆผมไม่แนะนำให้ทำนะครับแม้ว่ารถบางรุ่นอาจจะมีวิธีที่ทำได้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ทำนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมถ้าเราลงไปทำธุระข้างนอกให้แบ่งเป็นกรณีอย่างนี้ครับถ้าเรามาคนเดียว เราขับรถมาคนเดียวนะครับ แนะนำว่าให้จอดรถ ดับเครื่อง และล็อครถจากภายนอก ปลอดภัยที่สุด นะครับ มาคนเดียวนะถ้าเรามีผู้โดยสารมาด้วยนะครับให้แยกเป็น2แบบแล้วกันนะครับถ้าเป็นผู้โดยสาร ที่ ไม่สามารถดูแลตัวเองได้อย่างเช่นเป็นเด็กเล็กนะครับหรือเป็นสัตว์เลี้ยงก็แล้วแต่ถ้าเราไปทำธุระไม่นานเนี่ย ไม่เกิน 3-5 นาที แนะนำว่าก่อนที่เราจะลงเนี่ย ก็ลดกระจกลงมาให้อากาศถ่ายเทนิดนึงนะครับผม แล้วก็ปิดรถดับเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ปลอดภัย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้โดยสารที่เป็นผู้ใหญ่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วนะครับ และเราอยากจะสตาร์ทรถเปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับอันนี้ก็สามารถกดล็อกรถจากภายในได้ นะครับข้างในจะมีตัวปุ่ม central lock อยู่ในรถ Honda หลายๆรุ่นนะครับก็จะมีปุ่มล็อกรถทางฝั่งซ้ายด้วยทางฝั่งผู้โดยสารสามารถกดปุ่มนี้ล็อกได้เลย นะครับผม ก็จะเป็นล็อกทั้งคันแล้วเมื่อคนขับนะครับ มาถึงรถก็ปลดล็อกให้ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยนะครับถามว่าทำไมถึงไม่แนะนำให้เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็ปล่อยผู้โดยสารที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ไว้ในรถนะครับ เหตุผลไม่ครับมันอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับอย่างเช่น อันเนี้ย ผม เข้าเกียร์สมมติว่าทิ้งไว้ที่เกียร์ N นะครับปกติถ้าจอดในพื้นที่ราบเนี่ยรถไม่ไหลนะครับแต่ว่า ในตำแหน่งเกียร์นี้มันสามารถเลื่อนมาเป็นตำแหน่งเกียร์ D ได้ นะครับโดยที่แค่โดนคันเกียร์ตรงเนี้ย เบาๆมันสามารถเลื่อนมาตำแหน่งเกียร์ D ได้ทันทีนะครับซึ่งอันนี้ถ้าผมไม่ได้เข้าเบรกมือไว้ รถไหลแน่นอนรถพุ่งแน่นอนซึ่งเป็นอันตรายมากๆก็แนะนำนะครับว่าจอดรถเนี่ย นะครับ ก็ จอดรถดับเครื่องแล้วก็ล็อกรถให้เรียบร้อย